ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะผู้ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ ที่อยากจะมาแนะนำแล้วก็บอกต่อสาวๆอีกเช่นเคยนะคะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวหน้านะคะ
ผิวจะคล้ำดำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผิวไม่เรียบเนียนเต่งตึงนะคะ วันนี้นะคะผู้ก็เลยจะมาตอบโจทย์สาวๆนะคะที่
ที่อยากจะมีหน้าเนียนเด็กแล้วก็เด้งนะคะ วันนี้ผู้อยากจะมาแนะนำเลยค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้นะคะก็คือ Golden Sugar Scrub นั่นเองค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นสบู่สครับน้ำตาลทองนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาเป็น Golden Sugar Scrub นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของน้ำตาลทองนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะ เรียบเนียนเต่งตึง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดี
ด้วยนะคะ คือมันดีมากๆเลย คือผู้ชอบมากๆเลยนะคะ ผู้ก็เลยแบบอยากจะมาแนะนำสาวๆทุกคนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเป็นคนไหนนะคะ ที่อยากจะรู้สรรพคุณอื่นๆนะคะ แล้วก็วิธีใช้ของเจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าเป็นประจำเช้าเย็นทุกวันนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของสครับผิวนะคะ ที่สกัดจากส่วนผสมจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้นะคะสรรพคุณหลักๆของเขาเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื้นตึงกระชับนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะผู้ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพอใช้แล้วนะคะ มันจะทำให้ผิวของผู้เนี่ยดูอิ่มฟูนะคะ ดูผิวขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือแบบผิวสวยแบบราชินีอียิปต์ได้จริงๆนะคะ ง่ายๆแค่ฟอกเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย